สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ พวกเราก็กำลังเดินทาง ไปที่ ที่พักนะคะ
ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
โดยทริปนี้นะคะ พวกเราก็จะไปกันเป็นแบบ one day trip พรุ่งนี้เราก็จะกลับกันแล้ว
ไปแค่คืนเดียว
ใช่ ก็วันนี้ จะมีอะไรมาฝากทุกคนก็ไปรอดูกันได้เลยนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบายอะไรวะ ไม่ใช่สิ นี่นะคะมาถึงที่พักแล้วนะคะ นี่ ยากมาอย่างนี้ ไปไปดูกันว่าเป็นยังไง <sighs> คือทางขึ้นน่ะ อย่างที่เห็นนะจะแบบ ขึ้นยากมาก นี่ ที่นอนก็จะเป็นแบบนอนเรียงๆกันอย่างนี้ ไป มีห้องด้วยนะ ให้ดูที่เนี่ย มีห้องครัวแบบครบเลยนะ นี่ จะมีอย่างนี้ เป็นที่นอนเตียงอย่างนี้ ไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำดีมาก มีอ่างด้วยทุกคน สุดยอด นี่ก็เราก็ กำลังจะไปตลาดเพื่อมาซื้อของมาทำกับข้าวกันที่เนี่ยเขาก็มีห้องครัวมีอุปกรณ์ให้ทำ เยอะแยะมากมาย <sighs> เหนื่อยมากกว่าจะมาถึง <sighs> เดี๋ยวจะไป น้ำตกกันนะคะ คือที่พักเนี่ยมันจะมีน้ำตกอยู่ใกล้ๆกับ ที่พักเลย
นี่ให้ดูที่พักแล้วก็ อันนี้คือที่พักนะคะ แล้วก็นี่คือทางไปน้ำตก
แล้วก็เดินลงมาเลย ใช่ คือน้ำตกใช่ไหม หรือว่าแค่ทาน
เราหันไปได้ปะ มันเป็น มันก็เป็นทานน้ำตกอะ เราก็จะมี
โอ้อย่าแล้วเดี๋ยวจะ
เราก็จะมีไกด์ตัวจิ๋วนะคะ ไป
ไป เดี๋ยวจะ
นี่นะ
เตงชื่ออะไร
ไหน
มาออกช่องพี่มาเร็วมา
สัมภาษณ์หน่อย
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร ชื่ออะไรนะครับ
หนึ่งเพิงว้าว
เออ ตอนนี้ไกด์ของเราก็จะพาไปดู
ไปน้ำตก
น้ำตกนะคะ
ไปทางไหน
น้ำตกมีชื่อไหม ไม่มี
ไม่มี
ก็ได้ เนี่ยค่ะหัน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 ไกลไป
ทุกต้องระวังกัน ทุกคนต้องระวังกันหน่อยนะคะ
ให้หันไปดูทาง
อุ้ย
ไปทานเล็กๆของเรา
เน่ โอ้เออือ
โอ๊ยถ้ามึง
อะ
มุด
โอเค นี่นะคะทุกคน
เนี่ยนะคะ น้ำตกของเราเอาไม่ใช่นะคะ
ยัง โอ้โอ้กูว่ามันเริ่มลำบากเบาเลย
กลัวว่าไปทำไมว่า
เอ นี่นะคะ
เอาไป
มาถึงน้ำตกแล้วค่ะ
เล่นได้ เล่นได้ลึกแบบไหน
นี่นะคะน้ำตก
มิดหัว อย่างเงี้ยนะ
น้ำตกนี่ชื่ออะไรมีชื่อไหม
เออ ใช่
ท่าแพน้ำตกท่าแพค่ะ
ชื่อน้ำตกท่าแพนะคะ ก็
ตรงไหนน้ำลึกอ่ะ
เดินมายากนิดนึง เออจึม
ลึกมากเลยเหรอ เคยลงไปไหม แล้วไม่จมเหรอ
แป๊บนึงนะ จะตกไหมเนี่ย มานี่มา มานี่มา นี่น้องน่ารักมากเลยเอ๊ะอ่ะนั่งเร็ว นั่งนั่งนั่งครับ นั่ง นั่งเร็ว นั่ง นั่ง นั่งเร็ว นี่นะคะ ก็ตอนเย็นแล้วเรากำลังจะทำอ่า อาหารเย็นกัน นี่ห้องครัว
พอดีมาเปิดนี้หน่อย
ทำอะไรอ่ะ
หมักหมูครับ
หมักหมูเท้า
นี่ล้างให้แล้วใช่ปะ
นี่มีทุกอย่างเลย พี่บ๊อบ
พาไปดูด้านบนดิ
ทักหน่อย
ห้องน้ำพาไปดูห้องน้ำไหม
ไม่เอา หนูไม่อยากขึ้นข้างบนมันน่ากลัว
ไม่ห้องน้ำพาพาไปดูห้องน้ำดิ
ดูแล้ว ส่วนเราทำอะไรเราก็ต้องช่วยเพื่อนนะจ๊ะ
ชุดเดินป่า
เราทำเสร็จแล้วนะคะ
ให้ดูได้เลย
ดูอาหารค่ะแต่
ไหนน้องรหัส Wi-Fi
นี่นะคืออดไปอะไรนะ มองไม่เห็นอะ
ตั้งแคมป์ข้างนอกเพราะว่า
เออ ฝนตก
ฝนตกนะคะ
ฝนตกแดกข้าว
<laughs>
น้ำยังไม่อาบสภาพเพิ่งตื่นเลย เดินถึงน้ำตกแล้วจ้า กว่าจะเดินข้ามโขดหินข้ามนู่นข้ามนี่ข้ามนั่นมา ทุกคนได้ยินเสียงหรือเปล่าได้ยินใช่ไหม สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยู่ที่ร้านขนมจีนป้าเขียวชื่อดังที่นคร นี่เดี๋ยวจะให้ดูอ่าน้ำแกงนะคะ มันมีสีน้ำแกงให้มา อร่อยไหมพี่ป๊อป อร่อยค่ะ เดี๋ยวมาลองชิมอ่าน้ำ อะไรนะ อันนี้เป็น น่าจะเป็น อันนี้เรียกว่าอะไรนะน้ำยาใช่ไหม น้ำยา
เดี๋ยวนี้ได้หมดแล้วเพราะว่าเขาวินิจฉัย
ดูสิแซ่บจริงไหม
ไม่ไม่ไข่แดงก็ได้ ไข่แดงก็ได้ มันเมื่อก่อนทำไมเขาพูด
แซ่บ
เขาวินิจฉัยมาหมดแล้วว่า
แซ่บสมซื่อ
ไม่เป็นไรไม่เกี่ยว มันเป็นคอเลสเตอรอลดี
แซ่บมากทุกคน คนเยอะมากๆ ถ้าใครได้มาที่นี่นะคะ ก็ อยากจะให้มาลองทานกันดู เหนียว ไตปลาแบบไม่ใส่กะทิ
อันนี้ปลาแกงปลา แกงปลาย่างนะ
เออ คนเยอะมากทุกคน มาก แต่ว่าเขาทำเร็ว เพราะว่าเขาจัดเป็นระบบ
ดูดีดูดี
เขามีแต่จุดบริการไว้แล้วไง
อืม ค่ะ นี่นะคะพวกเราก็ ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะ กลับสุราษฎร์ธานี บ้านเราแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ก็จะมาแบบสั้นๆ ง่ายๆ วันเดียว ไม่รู้ว่าจะตัดได้กี่นาที
ใครมานครต้องกินอันนี้มันเป็น signature ของนครนะคะเป็นเม็ดใช่
ใช่เหรอ
เป็นเม็ดมะม่วง ปกติมันจะใส่ในใบไม้แต่ว่า อันนี้เขาน่าจะแบบ
จังหวัดอื่นก็มี
ไม่มีอันเนี้ยมีที่นครอย่างเดียวเขาจะใส่ในใบไม้เวลาทำอ่ะอันนี้เขาใส่ในถุงพลาสติกก็จะมี อีกอันนึงคือมะม่วงอะไรนะมังคุดคัด
เออใช่เนี่ย แต่ว่าไม่ได้
เดี๋ยวจะแวะไปกิน
ไม่ไม่ได้กินเพราะว่าหาไม่เจอ
วันนี้ก็พักแค่นี้ก่อนนะ
บ๊ายบาย
I love you so โอ้มานั่งชิลเบียร์ที่ริมหาดทำไมชีวิตมันดีอย่างนี้ หรือเพราะมีเธอข้างกัน ตัวเริ่มดำและหน้าเริ่มแดง